สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Smiling Man หรือว่าผู้ชายยิ้มนั่นเอง โอเค เราไปดูกันในเกมดีกว่าว่า ไอ้ คุณผู้ชายที่ยิ้มใส่หน้าเราตรงเนี้ย มันจะ มีท่าทางยังไงเรามันจะน่ากลัวยังไง horror ยังไงไป โอเค เจอเอ่อทีวีเก่าๆครับผม เหมือนเอ่ม สมัยเก่าๆ อะไรเข้าไปในทีวีนี้อะไรอย่างงี้เหรอ อือ ฉันติดนิสัยทิ้งทุกอย่างไว้ตอนกลางคืน ใช่ หลายคนบอกว่างานอดิเรกนี้ของฉันมันแปลก แล้วก็ตัดสินใจไปซื้อของที่ตลาดเพื่อทานอาหารเย็นนี้ แต่คืนนี้ ฉันเผชิญหน้ากับความชั่วร้าย เป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายแล้วน่ากลัว ตีสอง เวลาตีสองเนี่ยนะ Go to the market หรือไปที่ตลาด โอ้ my god โอ้โอ้ยวิ่งเร็วอยู่ อืม จุดๆนี้คือดาวสินะ ทำไมดวงดาวมันใหญ่ไปเลย โอเค ตรงนี้คือกระดาษอะไรอะ อืม อุ้ย เขาเฝ้าดูคุณตลอดเวลา แม้ที่เวลานอนทั้งหมด เวลาใครเฝ้าดูเรา อ๋อ ฝั่งนี้น่าจะเป็นแบบแปลให้นะ คือฝั่งนี้มันอ่านไม่ออกอะ โอเค คือใครมาเขียนมาดูอะไรเรา ต้องไปที่ตลาดนะ วันนี้ไปไม่ได้ เอาเดินไปที่ถนนไม่ได้เหรอ โอเค บรรยากาศมืดมากครับ หมู่บ้าน ช่วงเวลาตีสอง มันจะมี เฮ้ย นี่ไง ใช่ไหม เดี๋ยวอ่านนี้ก่อน เอ่อ อย่าปล่อยให้พวกเขา การแสดงออกหลอกคุณ ความรู้สึกและความต้องการของพวกเขา แตกต่างกันไป ของใครอะ อืม The Smiling Man ใช่ไหม ผู้ชายยิ้ม ยืนทำอะไรอะ โอเค เขาน่าจะให้เราเดินไปแบบง่ายๆ มีรถด้วย ขับรถไปได้ปะ อืม ตลาดอยู่ไหนเนี่ย เออ เดือขนาดนี้ตลาดมันเปิดด้วยเหรอ อืม เอาหมดแล้วนี่ ไปนู่นไหม เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ วิ โอ้มันเดินมาได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้ขนลุกเลย ผมขนลุกอะไรวะ มีตู้โทรศัพท์ ตลาดอยู่นี่เหรอ อ๋อ นี่ไง market เป็นร้านขายของใช่ไหม ทำไมมา ทำไมร้านมันอยู่แบบเนี้ย มันจะ โอเค โอ้ยยังดีที่มีคนอยู่ ใช่คนปะเนี่ย ทำไมหน้าตาพี่เป็นเงี้ย ฮัลโหล เอ่อ อ่ะ เก็บมาแบบนี้เลยเหรอ พี่จ่ายตังค์ก่อน
One dollar eighty-one cents.
เอ่อ ทั้งหมดนี้มันคือ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เหรียญนะ โอเค จ่ายตังค์ไป กลับบ้านครับ อุ้ย อะไร เฮ้ย โอ้โห มางี้แล้วเหรอ ฉันจะกลับบ้าน มาได้ไง ทางข้างหน้ามืดจังเลย มองไม่เห็นเลย ตรงนี้น่าจะติดไฟไว้สักหน่อยนะ เฮ้ย สวัสดีพี่ชาย ผมขอกลับบ้านก่อนนะ ไปแล้ว ไม่มีธุระอะไรแล้ว รู้สึกว่าข้างนอก เออ ข้างนอกเราเดินได้ มีหลายคนเหรอ หรือว่าเขาวาร์ปได้ แม่ มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ตกใจหมดแล้วข้างหน้านี้ ยังไง อยู่ไหม กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน โอ้ยลิ้นพันแล้วเนี่ย เออ ไม่อยู่แล้ว เขาน่าจะเดินไปนู่นแล้ว ตกใจหมดเลยอะเสียงดัง ผมเปิดเสียงดัง โอเค ลดเสียงแป๊บนึง โอเค ลดละ เออ นี่ไง บ้านเรา โอ้ย วิอะไร อะไร เฮ้ย โอ้ย เสียงตกใจหมด พี่ อะไรเนี่ย มาคุยกันดิ โอ้ยไม่กล้าเข้าไป โอเค เข้าบ้านดีกว่า อืม The next night หรือว่าคืนต่อมา โอเค เข้าไปแล้ว ไปซื้อของอีกแล้ว ตรงนี้เปลี่ยนไปไหม อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เฮ้ย พี่ชาย ไปก่อนนะ ไปซื้อของก่อน เฝ้าดูอะไรไม่หลับไม่นอนเหรอ ตีสองเลยเนี่ย แล้วเราทำไมเราต้องมาซื้อของตอนตีสองนี่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เขาเดินมายังไงเราขยับไม่ได้นะผมขยับไม่ได้นะ speed กดเพื่อ speed มาเหรอ ไม่เอาจะมองแบบช้าๆลดเสียงแป๊บหนึ่ง เขามาจะเอะเราไปเนี่ยทำไมต้องย่องมาด้วยพี่เดินมาคุยกันดิมาคุยกันตรงๆเนี่ยตรงๆหน้าเนี่ยอย่า อย่านะผมเดินไปไหนไม่ได้ พี่ เอาเรามายิ้มใส่ คุณ ยังไงจะคุยไหมไม่คุยขอทางครับ จะไปซื้อของเออ คุณต้องการอะไรครับผม เอา ผมถามว่าคุณต้องการอะไร ทำไมไม่ตอบแล้วเดินอะไรแบบนั้นนะ แหม่ พิลึกคนจริงๆเรา เอ้ยไม่ใช่เราดิ อะไรก้มหน้าเอาหายไปแล้วข้างหลังป้าบเขาให้อืมไม่ใช่ แม่ ถามก็ไม่ตอบ มี การไล่เกิดขึ้นไหม มีให้วิ่งมีให้วิ่งไหม เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยอะไรเนี่ยเพื่อนไอ้ โอ้โห ผมพูดยังไม่ขาดคำเลยไปที่ market market วิ่งไปเรื่อยๆ ตามมาไหมไม่อยากหันไปดูไม่ เออ พี่ใจเย็น พี่คนข้างในร้านอะช่วยด้วย เฮ้ย เออหุย ชิบหายแล้วให้ช่วยให้ช่วยช่วยตัวเองไม่ยังไม่รอดเลย เออ ฮึบ จะเอสวัสดีครับ นั่นไง <laughs> ฮะ Bad Ending มันมี หลายฉากจบเหรอ อ๋อมันน่าจะมีอีกฉากจบนึงน่ะ เอ่อ ทำไม ยามันเป็นกระพริบแดงๆอะไรแบบนี้วะเป็นบั๊กของเกมปะเนี่ย ตรงนี้จำได้เดี๋ยวเขาจะโผล่มาตรงไหนนะตรงนี้ใช่ปะโอ้ย แหม ขนาดรู้ก็ยังตกใจ โอ้โหไปเดี๋ยวรอบนี้เราให้เขาจับดูว่ามันจะจบแบบไหน โอเคคืนต่อมาครับ อืม ตรงนี้เราสามารถแบบเร่งสปีดได้ ไม่เป็นไร มาละ มาไหม โอเคเราข้ามได้ครับผม เออ เดี๋ยวให้ให้เขาจับดูเนาะ เราวิ่งเลยวิ่งไปเลย โอเค เฮ้ยเลือดลด อ๋อเราตาย อ๋อไม่ได้เหรอ มายัง นี่ไงมาแล้ว วิ่งเล่นไหม อ๋อไม่ใช่ วิ่งเล่นอย่างนี้แหละมา มา <laughs> วิ่งกลับบ้านไหม เดี๋ยวดูก่อน ลองวิ่งกลับบ้านไปก่อน พี่ ใช่ไหม ขึ้นบ้าน ไม่ใช่ โอ้ยตายตายแบบนี้ อีฉากจบนึงจบยังไงอะ โอเคเดี๋ยววิ่งไปทางร้านก่อนหรือว่าวิ่งเข้าตู้โทรศัพท์วะเออใช่ ต้องโทรหาตำรวจใช่ปะ ใช่ไหมเออเดี๋ยวลองลองดูลองดู มีตู้โทรศัพท์อยู่ข้างหน้าเราอยู่ คือถ้าเราวิ่งแบบนี้เขาไม่มีทางจับเราได้นะ โอ้โหนี่ก็ขยันกรี๊ดซะเหลือเกินมันเสียงกรี๊ดหรือว่าเสียง ซาวเนี่ย ไม่ใช่ ใช่ไหมแล้ว วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน อ่า ไม่ใช่ ไม่มีแล้วไปนู่นก็ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวลองตู้โทรศัพท์ใหม่อีกรอบนึง มันกดไม่ได้จริงเหรอไม่ได้ โอเค ต่อไปมีอีกวิธีหนึ่งผมอยากทดลองดู อ๋อนี่ โอ้นี่ไงกุญแจ คุณอ๋อ กุญแจเปิดตรงไหน กุญแจอะไร เปิดประตูไหม เอาเราได้กุญแจอะไรมา ว่าเราต้องเก็บกุญแจ อ่ะ เฮ้ย เจรถเหรอ โอ้นี่ไง เอ้ายัง bad ending อยู่เหรอ อ๋อนี่ไง good ending แล้วโอเคโอ้โหจบละ ก็คือเราหนีไปได้ครับผม เจ๋ยตกใจหมด